สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพลอยจะมาสอนเทคนิคการทำข้อสอบ TOEIC นะคะสำหรับ New TOEIC ที่จะต้องสอบกันตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเทคนิคการทำข้อสอบในส่วนของ part ตัว listening ว่า มันจริงๆ มันทำคะแนนได้ค่อนข้างง่ายมากเลยอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องรู้กันก็คือว่า TOEIC อะมาจากอะไร TOEIC ก็คือมาจากการ Test of English for International Communication ก็คือเป็นการวัดระดับภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในลักษณะของการสื่อสารทั่วๆไป ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเข้าทำงานนะคะ ในองค์กรใหญ่ๆต่างๆ หรือว่าบางทีเราจะเข้าทำงานอ่ะจะไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งข้อสอบ TOEIC เวอร์ชันใหม่เนี่ยสามารถยื่นทำงานต่างประเทศได้ด้วย ข้อสอบที่มาตรฐานที่สุดในการวัดว่าคุณน่ะภาษาอังกฤษใช้ได้หรือใช้ไม่ได้คือข้อสอบ TOEIC นะคะ ซึ่งหลักในการสอบเราก็จะสอบกัน 2 part คือ listening แล้วก็ reading นะคะ คราวนี้ รายละเอียดเรื่องของ TOEIC ข้อสอบแบบใหม่เป็นยังไงอะไรบ้าง ตรงนี้ครูคงไม่ได้ต้องพูดถึงอะไร เพราะว่า หาอ่านตามเน็ตทั่วไปได้เนาะหาอ่านตามเน็ตทั่วไปได้ คราวนี้สิ่งที่สำคัญมากคือว่าอย่างนี้ค่ะ สำเนียงค่ะ มันจะมีสำเนียงอยู่ 4 สำเนียงที่เราจะต้องฟังในข้อสอบ TOEIC นะคะ สำหรับเวอร์ชันใหม่ก็คือว่าจะมีสำเนียงอเมริกัน Canadian British แล้วก็ Australian ซึ่งถือว่าเป็นสำเนียงของ native speaker จริง ๆ แบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ วิธีการที่จะฝึกฟังได้ง่ายมากก็คือว่า หนูพยายามฟังข่าวทางช่องวิทยุของคลื่นสถานีของประเทศพวกนี้ ฝึกฟังทุกวันจริง ๆ ฝึกฟังทุกวันนะคะ ฟังวันละ 15 นาทีอะไรก็ได้อะค่ะ หนูจะคุ้นเคยสำเนียงของ 4 ประเทศนี้เองโดยปริยาย แล้วมันจะช่วยทำให้เวลาเราไปสอบอะหูเราจะ smooth ขึ้นนะคะ คราวนี้มาดู part 1 วันนี้ครูจะพูดถึง part 1 part 1 เป็น part ที่ได้คะแนนง่ายที่สุดแล้วอะคือ part 1 เนี่ยจากข้อสอบเดิม 10 ข้อจะเหลือแค่ 6 ข้อเองอะ <laughs> ในความที่มันง่ายอะก็เลยเหลือแค่ 6 ข้อ วิธีการนะคะ part 1 เนี่ยหนูจะได้เห็นรูปภาพแบบนี้ก่อน ดูตรงนี้นะคะ หนูจะได้เห็นรูปภาพตรงนี้ก่อน เห็นรูปภาพปั๊บ มีเวลาแป๊บหนึ่งในข้อสอบนะจะมีเวลาแป๊บหนึ่ง และเราอ่ะ ก็จะ ค่อยเลือก คือเราจะมีฟังดีๆนะคะ เราจะเห็นรูปภาพก่อน มีเวลาแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะได้ยินเสียงสนทนาใช่ไหมคะ เสร็จปั๊บคราวนี้อะไรเอ่ย เราก็จะค่อยมาดูว่า อ่ะ ตัวไหนอะควรจะเป็นคำตอบของนะอันนี้ทั้งหมดดูตรงนี้นะคะ ในข้อสอบจริงอะตรงนี้เขาก็จะมีเสียง แต่เวลา ไปสอบจริงอะค่ะ มันไม่ได้เป็นการที่เราอะกดเองนะ คือมันจะเป็นเสียงที่ทางคนคุมสอบอะเขาเปิดมาเลย แล้วก็ไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะคะ คือนั่งในห้องที่เป็นนั่งในห้อง แล้วก็เสียงก็จะมาผ่านทางอากาศ ผ่าน ทางลำโพงเงี้ย ธรรมดาเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อนข้างหูดี แล้วสิ่งที่น่ากลัวมากคือหลายครั้งอะหลายครั้งลูกศิษย์ครูที่ไปสอบก็จะบอกว่า สถานที่สอบของ TOEIC อะค่ะ มันอยู่ใจกลางกรุงเทพมากอะบางครั้งจึงมีโอกาสที่ตึกข้างๆ จะทุบปังปึ้งปังปังคือถ้าหนูเจออย่างนั้นหนูซวยจริงๆอะไม่รู้จะพูดคำไหนนึกออกปะดังนั้นนะคะ เอาง่ายๆว่าต้องโคตรตั้งใจฟังอะแล้วก็ต้องฝึกสำเนียงมาจากคลื่นวิทยุของ4สัญชาติที่ครูบอกแล้วเป็นอย่างดีนะคะ คราวนี้ หนูดูค่ะ อย่างแรกต้องดูในภาพดูในภาพ คือสิ่งที่ต้องมองหาคือ who ใครหรอ ที่ไหนหรอ who where นะคะ ใครที่ไหนคำว่าที่ไหนคืออะไรอยู่ตรงไหน วัตถุตรงนี้อยู่ตรงหน้าหลังของอะไรนะคะ และ what who where and what what คือทำอะไรกันน่ะ ซึ่ง what ที่ทำอะไรกันเนี่ยนะคะ มันจะเป็นโครงสร้างของ continuous ตลอดเลยครูบอกให้เลยข้อสอบของ part listening ของ part 1 นะคะ จะเป็น continuous ตลอดเลยว่าอ่ะฟังอะไรทำกำลังทำอะไรอยู่ หนูสังเกตไหม4 choice ตรงนี้จะเป็น present con หมดเลยเนี่ย เป็น present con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  หมดเลย เห็นปะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูมองเห็นชัดๆ คือ who ถามว่า who คือใครผู้หญิงสองคนนี้ พอเป็นผู้หญิงสองคนนี้ปั๊บ มันก็คือมันจะแทนด้วยคำว่าอะไร พอเป็นสองคนปั๊บจะเป็น they เห็นปะ แล้วถามว่าที่ไหน ที่ไหนคือในห้อง ในห้อง สิ่งที่หนูมองเห็นนะ สิ่งที่หนูมองเห็นนะ มันคือห้องอาจจะเป็นห้องประชุมหรือห้องอะไรไม่รู้สองคนนี้ทำอะไรกำลังนั่งพูดคุยกันกำลังนั่งคุยกันคำว่าคุยที่เรารู้จักมีคำว่า talk ซึ่งง่ายไป อาจจะมีคำว่า discussing หรือเอา basic ง่ายๆสุดๆ สิ่งที่เขากำลังนั่งทำอยู่คืออะไรคะเขานั่งเฉยๆเนี่ยคือคำว่า sit นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวนแรก they are moving some furniture action เนี่ยใช่ไหมกำลังเคลื่อนย้ายป่ะ ไม่ใช่ อันที่สอง they are entering กำลังเดินเข้าห้องไม่ใช่ movement ไม่มีสิ่งที่เห็นตอนนี้คือทำอะไรอยู่นั่งเฉยๆ they are sitting at the table นั่งอยู่ที่โต๊ะเออนี่เขาท่า The dog they are cleaning the carpet พวกเขากำลังทำความสะอาดพรม เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่ใช้ได้ข้อเดียวคือข้อ D dog เพราะฉะนั้นให้ดูโฟกัสที่ who where and what who where and what แค่นั้นจริงๆ ด้วนต่อมานะคะ อ่ะ โอเค หนูก็จะได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นให้ดูว่า who เมื่อกี้คือตัวอย่างนะ ข้อสอบ TOEIC เนี่ยก่อนที่จะเข้าสอบ ก่อนที่จะเริ่มข้อหนึ่งจริงๆอ่ะจะมีตัวอย่างให้ฟัง มีตัวอย่างให้ฟังก่อนนะคะ เสร็จปั๊บคราวนี้ พอเริ่มเข้าข้อหนึ่งปั๊บ หนูต้องดูเลย who who where and what who คือผู้ชายคนนี้ถูกไหม where อยู่ที่ไหน ในสวนทำอะไร what กำลังตักดิน เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ กำลังตักดินนี่คือ action ที่เห็น หนูเห็นไหมว่าจะใช้เป็นรูป verb เติม ing หมดเลย เป็น present con หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อ A he's shoveling some soil กำลังตักดิน อันนี้โอเคมาก 2 he's moving a wheelbarrow เขาไม่ได้กำลังเคลื่อน ไม่ได้กำลังเคลื่อนวัตถุสิ่งนี้เลยนะคะ เปล่าเลยนะคะ 3 ค่ะกำลังตัดหญ้าเปล่า 4 ปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นข้อ A ดีสุด คราวนี้ หนูดูนะคะ เนี่ยคือลักษณะในการดู part 1 part 1 เนี่ย แค่ดูว่า who what นึกออกปะ who what and where แค่นั้นจริงๆ who what and where แล้วมันก็จะเป็น tense ของ continuous คราวนี้เรามาดูต่อ ถ้าเป็น part 2 part 2 จะเป็น question and response นะคะ ข้อสอบ รูปแบบข้อสอบเหมือนเดิม รูปแบบข้อสอบเหมือนเดิม เหมือนเดิมแค่ลดจำนวนข้อจาก 20 จาก 35 เหลือ 25 ข้อนะคะ รูปแบบข้อสอบเหมือนเดิมก็คือว่า part นี้เป็นการเช็คแค่ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเช่น ไปไหนมา อ๋ออิ่มแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ฟังคำถามสั้นๆ แล้วดูว่าคำตอบควรจะต้องตอบอะไร โอเค ดังนั้นดูสมมุติครูบอกว่า เนี่ยตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง สิ่งที่หนูจะเห็นในกระดาษคำตอบหนูจะเห็นแค่นี้ เห็นแค่จำนวนข้อ โอเคไหมเห็นแค่ข้อ แล้วก็จะต้องวงลงไปว่าจะเลือกอะไร A B C อย่างนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่จะได้ยินจะได้ยินเป็นสคริปต์นะคะ เช่น ข้อ 7 British women British women How well does Thomas play the violin? How well does Thomas play the violin? คือโทมัสเล่นไวโอลินเก่งแค่ไหน คราวนี้เป็นเสียงผู้ชายตอบ A อันนี้หนูจะไม่เห็นในข้อสอบ หนูจะได้ยิน และหนูจะต้องเลือกว่าจะเอา A B boy หรือ C cat A sure หนูต้องสังเกตลักษณะของ question word หนูต้องสังเกตตรงนี้ดีๆ คือถ้า question word เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของ WH question แสดงว่ามันไม่มีการที่จะตอบด้วย yes no คือการจะตอบด้วย yes no ได้เนี่ย มันจะต้องเป็นคำถามที่เป็นลักษณะของ verb ขึ้นมา เช่น Are you a student? Do you like pop music? อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เช่นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be verb to do verb to have อย่างนั้นน่ะถึงจะเป็น yes no question แต่ว่าตรงเนี้ย how โทมัสเล่นไวโอลินได้ดีแค่ไหน ถ้าหนูตอบ oh yes yes อะไรล่ะ ถูกปะ oh no ไม่ได้ อย่างเงี้ย sure อ๋อแน่นอน แน่นอนนี่คือลักษณะเดียวกับการตอบคำว่า yes นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยใช้ไม่ได้ ข้อ B บอก oh he's a professional oh มือเทพเลยล่ะค่ะ ข้อนี้เป็นคำตอบ เห็นไหมคะ ข้อ C cat I turn down the volume เดี๋ยวฉันจะหรี่เสียงให้ค่ะ ไม่เกี่ยวละ ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือการ question and response อันต่อมาข้อ 8 American women นะคะ เป็นเสียงผู้หญิง accent จะต่างกัน British women จะเป็นเสียงแบบ oh oh well how well อย่างเงี้ย แต่ถ้า American women เนี่ย จะเป็นเสียงแบบที่ accent ที่พวกเราพูดกันปัจจุบัน เช่น บอกว่า Martin, are you driving to the client meeting?
Are you driving to the client meeting? มาร์ติน มาร์ติน คุณกำลังขับรถไปที่ประชุมกับลูกค้าใช่ไหม เนี่ยคือลักษณะของการตั้งคำถามที่เป็น yes no เห็นไหมคะ เพราะว่ามันจะขึ้นต้นด้วยคำถามประเภท verb to be ถ้าเป็น yes no question นะคะ จะขึ้นต้นคำถามด้วย verb to be verb to do แล้วก็ verb to have หลักหลักๆเลยนะ หลักๆเลยนะ เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตั้งคำถามที่เป็น yes no question เพราะฉะนั้น Are you driving to the client meeting? Oh, ไม่ใช่ yes no เนาะ Oh, would you like a ride? แต่ข้อสอบ TOEIC ในข้อสอบยิ่งถ้าเป็น new updated ของ TOEIC ไม่ธรรมดานะคะ ตรงนี้คุณกำลังจะขับรถไปประชุมกับลูกค้าใช่ไหมคะ มันเป็นสำเนียงของผู้ชายชาวออสเตรเลียบอกว่า Oh, would you like a ride? อยากติดรถไปด้วยไหม Would you like a ride? นะคะ อยากติดรถด้วยไปด้วยไหม B boy nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ B boy ไม่เข้าพวก ไปไหนมาสามวาสองศอกเลยเข้า B boy เนี่ย ข้อ C cat I thought it went well เนี่ย tense มันไม่สอดคล้อง เพราะว่าอันนี้กลายเป็นรูปอดีต เห็นไหมคะ เป็น verb ช่องสองเป็นรูปอดีตว่า ผมว่ามันก็ไปได้สวยนะ คือกำลังจะขับรถไปประชุมกับลูกค้า แต่ยังไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ดังนั้น ข้อนี้ตอบได้แค่ข้อ A ดีสุดนะคะว่า Oh, how would you like a ride? Would you like a ride? นะคะ อยากให้ขับไปส่งไหม นี่ลักษณะของ questions and response คราวนี้มาดู part 3 part 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ conversations นะคะ คือลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ข้อสอบ part นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ข้อสอบ part นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ โดยจะมี 3 ลักษณะดังนี้นะคะ 1. มันจะมีการคุยระหว่างคน 2 คน อันนี้เหมือนข้อสอบเดิม ข้อสอบเดิมคุยแค่ 2 คนนะคะ คราวนี้ข้อสอบแบบใหม่ updated ก็จะมีคุย 3 คนละ คุยกัน 3 คนเลยนะคะ และ 3 ก็จะมีคุยกัน 2 คน แต่คราวนี้มีพร้อมภาพหรือข้อความประกอบด้วยค่ะ และสิ่งที่หนูจะต้องระวังสำคัญมากคือ ในลักษณะข้อสอบนะคะ ทั้ง 3 ลักษณะนี้จะมีคำถามหนึ่งนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามา โดยข้อสอบเก่าไม่มีเลยนะคะ นั่นคือคำถามประเภทอนุมาน เช่น Why does the woman say ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพูดว่า I can't believe it คือต้องเข้าใจเลย อันนี้คือลักษณะการตีความจากภาษาพูดเลย คือมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเนื้อเรื่องโดยตรง แต่เขาจะถามจากการตีความว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ตอบแบบนี้แล้วว่า I can't believe it ซึ่งในหนึ่งบทสนทนาฟังดีๆนะคะ ในหนึ่งบทสนทนาเนี่ยจะประกอบไปด้วยคำถาม 3 ข้อ 1 บทสนทนาคำถาม 3 ข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด 13 บทสนทนา ก็เลยได้เป็นภาพรวมว่า 39 ข้อนะคะ มาดูตัวอย่างกัน นี่คือคำถาม คืออย่างที่ครูบอกว่า อย่างที่ครูพลอยบอกว่า มันจะมีการพูดคุยปั๊บพอ1 talk ที่พูดคุยกันเสร็จแล้วนะคะ จะมีคำถาม 3 ข้อแล้วมันจะมี 13 talk ถูกไหมคะ จะมี 13 การ conversation 13 การพูดคุย โอเค ดูตรงนี้ อย่างแรกอะเวลาก่อนที่จะเริ่มฟังปั๊บอะก่อนที่จะเริ่มฟังต้องรีบดูคำถามก่อน เช่นข้อ 1 What is the conversation mainly about นะคะ conversation เนี้ยพูดหลักๆ คือเรื่องของอะไรนะคะ A หนูดูนะ enlarge office space การขยายออฟฟิศใหม่ A move into a new market เข้าสู่ตลาดตัวใหม่ เข้าสู่แบบการตลาดตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ C an increase in staff numbers การเพิ่มจำนวนของจำนวนเจ้าหน้าที่ D dog a change in company leadership นะคะ การเปลี่ยน ตัวหัวขององค์กร หนูดูนะคะ ดูเทปสคริปต์ตรงนี้นะ เพราะว่าเนี่ยคือความยากครูถึงบอกว่าจะต้องหัดฟังคลื่นวิทยุของทั้ง 4 สถานีของทั้ง 4 ประเทศที่ครูบอก เพราะว่าฝึกฟังมา 15 นาทีเพื่อให้เกิดความเคยชินกับ accent นะคะ คราวนี้ครูบอกว่า ผู้ชายเป็นสำเนียงออสเตรเลีย เนี่ยเห็นป่ะสำเนียงมันจะไม่เหมือนกันผู้หญิงเป็นสำเนียงอเมริกัน Have you two taken a look at the progress they have made upstairs on the office expansion? Have you two เธอสองคนเห็นความก้าวหน้า เห็นความก้าวหน้า progress คือความก้าวหน้า เธอสองคนเห็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นข้างบนหรือเปล่า กับการขยายออฟฟิศ It looks great เนี่ย office expansion เห็นไหมคะ office expansion เป็นคำที่เข้ามาช่วยนะ office expansion คำหลักเลยนะ ผู้หญิงบอกว่า I know, I can't believe it เนี่ยต้องตีความละ อย่างเงี้ยเป็นคำพูดว่า I can't believe it ฉันดูไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ And the offices up there have amazing view of the city และออฟฟิศข้างบนโหวิวเห็นวิวทั้งเมืองสวยมากเลย ผู้ชาย accent CN คือ Canadian I wonder which division will move up there when it's finished. I wonder which division will move up there when it's finished. คือผมมาสงสัยจังเลยว่าแผนกไหนเนี่ยจะได้ย้ายไปข้างบนตอนที่เสร็จแล้ว ผู้หญิงบอกว่า I heard it is research department ได้ยินมาว่าแผนกวิจัยนะ ผู้ชายบอกว่า oh, because they have the most people ผู้ชายบอก อ๋อ อาจจะเป็นเพราะเขาคนเยอะสุดเนาะ ผู้หญิงบอก probably. I love to have an office on that floor.
อย่างเงี้ยเสียแบบเสียใจอ่ะบอกผู้หญิงบอกว่าโอ้อาจจะละมั้งอาจจะก็คืออาจจะเป็นเหตุผลที่แผนกนี้ได้ไปข้างบนเพราะว่ามีคนเยอะสุด I love to have an office on that floor ฉันอยากมีออฟฟิศอยู่ชั้นนั้นบ้างก็คืออยากไปอยู่ออฟฟิศที่เพิ่งขยายใหม่บ้าง ผู้ชายบอก Yeah, well, the company must be making good money if they are adding that space. แสดงว่าบริษัทต้องทำกำไรได้ดีมากเลยนะ ถ้าสามารถเพิ่มพื้นที่ขนาดนั้นได้ เพิ่มพื้นที่ก็คือขยายออฟฟิศถูกไหมคะ ผู้ชายสำเนียงอเมริกันสำเนียงออสเตรเลียเลยบอกว่า I think you're right. ฉันว่านายพูดถูก there เพราะฉะนั้นมาดูตัวนี้กัน สิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องนี้พูดถึงอะไรเป็นหลัก การขยายออฟฟิศใหม่ค่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A ไม่ได้เป็นการพูดถึงการเปิดตลาดใหม่ ไม่ได้เป็นการพูดถึงจำนวนการรับพนักงานเพิ่ม และก็ไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนตัวหัวขององค์กร ข้อ 2 ถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงบอกว่า I can't believe it แบบโหพระเจ้า คือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยแบบข้างบนเนี่ยสวยแบบเห็นวิวทั้งเมืองเลยอะก็คืออะไรคะ ไม่ได้แปลว่า she strongly disagrees นะ ไม่ได้แปลว่าไม่เห็นด้วยสุดๆนะ แต่แบบเป็นคำอุทานนะคะว่าแบบโอ้โห ข้างบนวิวสวยมากประมาณนั้นนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอะไร ข้อ B boy บอกว่า she would like an explanation เธอต้องการคำอธิบาย ไม่ใช่ค่ะ แล้วข้อ C cat บอกว่า she feel disappointed ไม่ เพราะว่าประโยคข้างหลังที่ตามมา ประโยคที่หลังข้างที่ตามมาบอกว่าอะไร บอกว่า อือหือ เนี่ย ทำไมหรอ ทำไมหรอ วิวสวยมาก แสดงว่าไม่ได้ผิดหวังนะคะ แต่ข้อ D dog ต่างหาก พอวิวสวยมากโห ประหลาดใจ มาดูอันที่ 3 เพราะฉะนั้นคุณถามว่าผู้ชายนะคะเขาพูดเขาเป็นการ imply เขาบอกเป็นนัยนัย imply เป็นบอกเป็นนัยนัยนะคะ เขาบอกเป็นนัยนัยยังไงคะ เกี่ยวกับบริษัทแสดงว่าเขาพูดว่าบริษัทต้องหากำไรได้ดีแน่ ต้องหาเงินได้ดีแน่ถึงขยายได้ขนาดนี้ ดังนั้นคำตอบเนี่ยก็คือว่าตอบอะไร ข้อ A it was recently founded บริษัทเพิ่งตั้งไม่ใช่ It's planning to adjust its salaries บริษัทวางแผนว่าจะปรับเงินเดือนไม่ใช่คำตอบคือข้อ C cat ค่ะ It is in a good financial situation. Situation ตรงนี้แปลว่าสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย financial ก็จะเป็น adjective เข้ามาขยายว่าสถานการณ์ทางด้านไหนดี สถานการณ์ทางการเงินดีนั่นเองค่ะ นี่ก็คือจะเป็นลักษณะของ part 1 2 แล้วก็ part 3 นะคะ คราวนี้สิ่งที่ครูจะให้ดูก็คือ ถ้าหนูดูตรงนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะของ part 4 เนี่ย part 4 เนี่ยจะยิ่ง part 4 เนี่ยจะเป็นการ talk แบบพูดยาวๆไปเลยนะคะ part 4 นี่จะเป็นการ talk แบบพูดยาวๆไปเลยนะคะ พูดคนเดียว by a single speaker part 4 นี่ single speaker ครูถึงบอกว่าใน part 4 จะต้องฝึกโดยการที่เราอะค่ะ จะต้องค่อนข้างฟังวิทยุหรือฟังการรายงานข่าวจากสำเนียงของ 4 สำเนียง 4 ชาติเมื่อกี้นะคะ เสร็จปั๊บเนี่ย หนูฟังดีๆนะ ตรงนี้หนูจะได้ทุกครั้งที่หนูฟังอ่ะ คือฟังยาวนะคะ แต่ตอบคำถามเนี่ย ตรงนี้แค่ข้อ 1 ถึงข้อ 3 เท่านั้น เพราะฉะนั้น key หลักๆเลยคือจะต้อง key หลักๆเลยนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกนะคะ ให้รีบดูในคำถามก่อน ให้รีบดูในคำถามก่อน โอเค เนี่ยว่า where เนี่ยดูดีๆนะ ดูดีๆนะ จับเทคนิคอย่างนี้นะ where ดูตรงนี้นะคะ where ข้อ 2 what 3 who นะคะ who will be the final presenter ใครจะเป็นคน present เป็นคนสุดท้าย โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่ากับว่าอะไร นี่คือ tape script หนูดูตรงนี้ค่ะ tape script บอกว่า ผู้หญิงเป็นสำเนียง British BR คือ British พูดคนเดียวเลย We are happy to see you all at this seminar. คำถาม อย่าหลุดโฟกัสที่คำถาม Where, what and who the final presenter? Where, what and who นะคะ What คืออะไร What คือ what are listeners asked to do คือคนฟังอ่ะต้องถูกขอให้ทำอะไร ผู้หญิงบอกว่า We are happy to see you all at this seminar this afternoon. คือมันไม่ได้พูดยาวมากนะคะ มันพูดแค่นี้อย่างมาก maximum เลย1นาที ไม่เต็มไม่เกินนี้1นาที1นาทีครึ่ง จงยินดีที่ได้เจอพวกคุณในงานสัมมนาในวันนี้นะคะ We have a lot of useful information to cover. เรามีหัวข้อในการพูดคุยในวันนี้ที่มีประโยชน์อะเยอะมากเลย But before we start แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ a few administrative details มีรายละเอียดนิดหน่อยที่ต้องแจ้ง There will be one break จะในการสัมมนาวันนี้จะมีพักเบรกหนึ่งเบรกนะคะ Halfway through the afternoon ครึ่งทางในช่วงสัมมนาช่วงบ่าย คือสัมมนาไปครึ่งหนึ่งแล้วก็จะพักเบรก halfway. You can leave your laptops here. If you leave the room คุณจะทิ้ง laptop ฝรั่งไม่ได้เรียกโน้ตบุ๊กพกพาว่าโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กของเขาหมายถึงสมุดจด laptop หมายถึงคอมพิวเตอร์พกพาเพราะว่า lap คือหน้าตัก และเอาวางบนหน้าตักคือ top get ภาพไหมเขาเลยบอกว่าเนี่ย ทำไมคะ บอกว่า Oh, you can leave your laptop here if you leave the room. ถ้าออกจากห้องเอาแล็ปท็อปไว้ที่นี่ได้นะคะ There will always be someone in here. เพราะว่าจะมีคนอยู่ในห้องอย่างน้อยหนึ่งคนค่ะ But do keep your money and phones. แต่ต้องเอาอะไรไปด้วย ต้องเอาของมีค่าก็คือเงินมือถือเนี่ยนะคะไปด้วย Other small electronic devices with you หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆเนี่ยชิ้นเล็กๆเอาติดไปด้วย Don't leave them at the tables. อย่าทิ้งไว้บนโต๊ะนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ผู้ฟังต้องทำคือต้องทิ้งแล็ปท็อปไว้ได้แต่ของมีค่าติดตัวต้องเอาอย่างอื่นไป And please note that there are an error in อะไรคะ in your printed program. แล้วมันมีจุดผิดพลาดนิดนึงค่ะ ในโปรแกรมที่คุณได้มาก็คือ there will be a change, a switch คือมีการสับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ in times for the last two presenters. สำหรับ last two presenters, Miss Oda has to leave a little early today นะคะ เพราะฉะนั้นดูกัน ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเขาบอกเปลี่ยนแปลงเรื่องของอะไร เปลี่ยนแปลงเรื่องของเวลาของคนที่จะมา present พูดคนสุดท้าย แล้วคนเดียวที่หนูได้ยินในเรื่องนี้คือ Miss Ota เห็นปะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูถามว่า where เนี่ย where หนูดูนั้นมีตารางให้คือโปรแกรมตัวนี้นะคะ มีโปรแกรมตัวนี้นะคะ ถูกป่ะ ตรงนี้ข้อนี้อาจจะต้องโดนระวังนะคะ เนี่ย มีการ error มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย There will be a change, a switch in time for the last. A switch ก็คือ switch คือสลับกัน สลับกันสำหรับ the last two presenters คือสำหรับคนที่พูดสองคนสุดท้าย คนที่พูดสองคนสุดท้ายตรงนี้หนูดูตารางตรงนี้นะ จริงๆแล้วคนที่พูดสองคนสุดท้ายคือ Miss Oda กับ Mr. Chambers แต่พอดีต้องสลับกันเพราะว่าคนนี้ Miss Oda ต้องออกเร็วหน่อย เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคนที่จะพูดคนสุดท้ายจะกลายเป็น Mr. Chambers แทน เก็ตภาพไหมดังนั้นเขาถามว่า where เนี่ยสัมมนาน่าที่ไหน Where is most likely is the speaker? คือมันเป็นงานสัมมนา ใช่งานประกาศรางวัลไหมคะ ไม่ใช่ ใช่งานแสดงดนตรีไหม ไม่ใช่ งานเกษียณอายุไหม ไม่ใช่ เป็นการ training เพราะเขาบอกมีข้อมูลเยอะมากเลยวันนี้ค่ะ คือเขาจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่ว่าต้องตั้งใจฟัง ถามว่า listener ถูกขอให้ทำอะไรนะคะ ไม่จริง ขอให้อยู่กับที่ระหว่างที่พักเบรกไม่จริง 2. เอาสิ่งของมีค่าไปด้วยอันนี้ใช่ แต่ว่าโน้ตบุ๊กทิ้งแล็ปท็อปทิ้งไว้ได้ C cat return any borrowed equipment C D dog share printed program ดังนั้นคำตอบคือข้อ B boy นะคะ ถามว่าจากกราฟิก ใครจะเป็นคนที่ present คนสุดท้าย ถ้าหนูไม่ทันฟังเมื่อกี้ว่าจะมี switch หนูก็คงจะตอบว่า Miss Ota แต่จริงๆ แล้วมันมีการ switch to last presenter เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น Mr. Chambers เป็นคนสุดท้าย เป็นคนสุดท้ายที่จะต้องพูด เพราะว่ามีการ switch เพราะว่าพอดีคนนี้ต้องออกเร็วหน่อย ถูกต้องไหมคะ โอเค นี่คือลักษณะในการดู part ของตัว listening ของข้อสอบรูปแบบใหม่นะคะ ของข้อสอบรูปแบบใหม่ ซึ่งในคอร์สของโรงเรียน Berante เราอะค่ะ ตอนนี้เราได้ออกคอร์ส TOEIC ซึ่งเป็น New TOEIC เรา perfect new TOEIC การันตีคะแนนอยู่ที่ 750 บวกนะคะ การันตีคะแนน คือหนูลงคอร์สเดียวจบ เพราะว่าในคอร์สนี้จะ all in one ทุกอย่าง ปูพื้น ติวสอบทุก part ครบ มี 7 7 การเจาะเทคนิคทั้ง 7 รูปแบบของแต่ละ part ที่จะทำให้ชีวิตของหนูง่ายขึ้น โอเค แล้วก็มีการสรุป HOT VOCAB ที่ใช้ออกข้อสอบของ TOEIC New TOEIC ตรงนี้ให้อีก 800 คำ หนังสือจัดส่งให้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่ www.beranteonline.com ได้เลยค่ะ